สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาต่อนกกับเซียนใหญ่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะเซียนใหญ่ก็ มาสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปทักทายเซียนใหญ่ครับผมเซียนเม็ดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงตัวไหนมาวันนี้ เอาเจ้าจีวร
วันนี้เอา เจ้าเนียนครับเจ้าเนียน
โอ้เจ้านี้ <laughs> ที่ไปแบ่งมากับผมใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเห็นว่าเอาขึ้นใส่แล้วเป็นไงเซียนเม็ด
เอาขึ้นใส่เมื่อวานประมาณ20 นาทีแหละครับ
เป็นไง
ขันดีครับ
ขันดีอยู่ใช่ไหมครับเมื่อวานนี้มีเรียกมีอะไรไหม
มีครับ
แล้วก็เอาตัวไหนมาอีกตัวหนึ่งเอาน
เอาเจ้าใบครับ
กฝึกเจ้าใบ <laughs> เอามาทำไมเจ้าใบ มันขันอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าตั้งชื่อว่าเจ้าใบเฉยๆนะครับ วันนี้ก็เอามาลองเนาะถือว่ามาลองเจ้าเนียนไหมตั้งชื่อแล้วใช่ไหม
ครับ
ชื่อว่าเจ้าเนียนเนาะ
เจ้าเนียน
โอเคโอเค
อีก5 ปีนี่เจ้าอาวาส
<laughs> พี่ชายพี่เป็นเจ้าอาวาส <laughs> โอเคครับผมเอาเดี๋ยวรอลุ้นเนาะเช่นเว้นเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม ครับไปลุ้นเจ้าเนนนะครับของ เซียนเม็ดนะครับเห็นว่าเข้ากันแล้วนะครับ ดูครับ มกทายกวัดก็เอา ผ้าพาดบ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> จะไป เนี่ยนิมนต์นะครับ จะไปนิมนต์กลับบ้านใช่ไหมเซียนเม็ด
ครับ
โอ้ครับเห็นมันเข้ากันแล้วได้ยินเสียงมันคูอยู่ตอนแรกผมก็นึกว่านกป่านะครับ พอถามเซียนเม็ดแล้วใส่ตัวหนึ่งอยู่ใช่ไหมเซียนเม็ดมันคูใส่กันยังไงนะมัน
คู่ด้วยกันที่ต้นเดียวกันนะร่วมต้นแล้วครับ
โอ้เริ่มต้นแล้ว นะครับแล้วก็เงียบไปนานแล้วใช่ไหมเซียนเม็ด
ครับ
ครับเงียบไปนานแล้วก็คือนกใหม่ครับ นกใหม่บางที ถ้านกติดเนี่ยบางทีมันก็เงียบ นะครับเพราะมันไม่รู้บางทีตกใจด้วยซ้ำ นะครับก็ต้อง ลุ้นนะครับว่า จะเป็นอย่างไรเซียนเม็ดจะเป็นพระเอกได้ไหมวันนี้ นะอยากเป็นพระเอกเลยวันนี้
โอ้โห มาตัวกับตัวหนึ่งนะครับ
<laughs> โอเคโอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นครับครับใส่ไปตรงนู้นนะ ต้นสะเดาเหมาะมากครับผม รอชมครับ <laughs> สรุปคันโยนอยู่นะครับยังไม่เหยียบแน่ๆเลย นะครับ ขันโยนอยู่ขันโยนอยู่เซียนเม็ดถอยกลับ
โอ้ย
โอ
เกือบแล้วนี่
้ยว่าจะได้เป็นพระเอกซะหน่อย
แต่มันก็ต้องได้เป็นนี่ก็แล้วครับ
<laughs> ยังไงก็ต้องได้เป็นใช่ไหมโอเคโอเคไปเรากลับก่อนครับมันขันโยนอยู่นะครับนกใหม่นี่คือถ้าขันโยนนี่คือ ถอยเลยนะครับเพราะว่า ยังไงก็ ไม่ใช่นะครับ ถ้าติดนกใหม่บางทีเงียบไปเลยครับผมบางตัวก็คูนะครับ ขนาดนกต่อนี่ถ้าติดก็คือถ้าเราไม่ไปเอามันคูไปเรื่อยๆแล้วมันก็หยุดนะครับแล้วเงียบไปเหมือนกันนะครับ เอ้าเดี๋ยวรอ วันนี้ จะดูพระเอกใหม่หน้าใหม่นะครับวันนี้ <laughs> ครับสวัสดีตอนเย็นเลยนะครับผมพี่น้อง โอ้วันนี้ครับยอมครับเหนียวเหมือนเดิมครับพี่น้องนกป่า ครับวันนี้เจ้ามะม่วงย้าย4ไม้ นะครับไม้ที่4นี่รู้สึกว่าอืด อืดจริงๆครับผม นานๆเรียกทีนานๆเรียกที นะครับก็ถือว่าไปหนักคอนที่2นะครับไม้2นี่คือจัดหนักครับผมแต่ว่านกป่ามันไม่ลง นะครับก็เลยย้ายไม้3นะครับไม้3นี้นะก็ขันดีแต่ไม่มีนกร่วมนะครับและไม้4ก็อืดเลยครับทีนี้ บรรยากาศก็ นะครับค่ำเร็วครับช่วงนี้ ครับ โอ้ เนี่ยเซียนเม็ดก็ไปเอานกลงแล้วครับผม เดี๋ยวมาทำ นี่มาแล้วนะครับเซียนเม็ดฮะ
เขาจับอยู่ทั้งหัวเห็นไหมครับ
ไม่ขัน ตัวไหนนะตัวไอ้นั่นนะไอ้อะไรนะ
บอกใบครับบอกใบ
ไอ้ใบ <laughs> ชื่อใบเนาะไปตั้งชื่อมันชื่อนกใบ เป็นไงตอนนี้
โอ้ยไปล่มครับเมื่อยแห้ง
<laughs> เป็นไงเจ้าไอ้เนนโอเคไหมวันนี้
โอเคครับ
ไม้ไหนแล้วไอ้เจ้าเนนนี่ต้นที่เราไหนแล้ว3ใช่ไหม
3ครับ
3แล้ว ก็ถือว่าออกครั้งแรกเนาะถือว่าออกครั้งแรกเลยนี่
ครับ
ถือว่าย้าย3ต้นนี่ก็ถือว่าโอ้หนักอยู่นะสำหรับนกใหม่เนาะ ก็ เนี่ยขนาดเจ้ามะม่วงนี่
โอ้
ขนาดว่านก2 ปีแล้วเนี่ยครับไม้ที่4นี่อืด นะครับอืดเลยแต่ก็มีเรียกติดไอ้ไม่ถี่เหมือนเดิมเรียกห่าง นะครับแต่ไม่มีนกไปใกล้แล้วครับตอนนี้นกเริ่มเข้านอนหมดแล้ว นะครับได้ยินข่าวว่าเชนเวทนี่เป็นเพื่อนกับดารา
เว้ย
<laughs> ใช่ไหม ดาราไหม
โอ้ยมันก็ดาร่ามากๆแล้วครับ
<laughs> เป็นเพื่อนกับใครนะ เอาไหนบอกให้ฟังหน่อยเรียนมาด้วยกันนะ
โอ้ย
ฮะ
มันเป็นแค่อดีตครับ
<laughs> แค่อดีต เอาดีเอาเป็นดาราใครเป็นสมัยเรียนใช่ไหมครับสมัยตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมใช่ไหม
ครับ
เป็นเพื่อนกันเรียนห้องเดียวกัน
ครับ
โอ้ดาราใครนะ <laughs> โอ้ที่ดังๆที่อยู่ทางอำเภอเรานี่
รู้จักว่าครับสาวเปรี้ยวสาวเปรี้ยว เปรี้ยวมือหั่น
โอ้ เบี้ยวร้อยศพ
โอ้ยศพเดียวครับ
เอาเหรอ <laughs> นะครับเป็นเพื่อนกันเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
ห้องเดียวกัน
ครับ
เคยจีบกันไหมครับ
บัวครับบัว
<laughs> โอ้เปรี้ยวมือหั่นเนี่ยเนาะที่ข่าวออกไปช่วงหนึ่งที่ว่าดังๆนะเนาะ
ครับ
ที่ว่าหั่นศพนะเนาะ ไม่ใช่เจนเม็ดไปร่วมวงนั่นเหรอ
บัวครับบัว
<laughs> นึกว่าไปร่วมกระบวนการด้วย ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมใน Facebook เลย
เป็นที่เรา
เป็นเหมือนเดิมเนาะก็คือสมัยเรียนนะครับมันเป็นอดีตแล้วล่ะนะครับ เนาะ มันตั้งนานแล้วนะครับสมัยเรียนตั้งแต่ม.ต้นนะครับก็แยกย้ายกันไปเนาะ นะก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้ไม่บอกไม่รู้นะนี่ว่ามีเพื่อนเป็นดาราไม่อยากเป็นดารากับเพื่อนนะ
โอ้หนาว โอ้บ่ดอกครับ
<laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวสักหน่อยเนาะอีกสัก 2-3 นาทีก็นกลง
ครับ
ครับผมก็ได้เวลาเอานกลงแล้วนะครับผม โอ้นะครับวันนี้ถือว่าลากเจ้ามะม่วงหนักอยู่เหมือนกันนะครับผม4ไม้ด้วยกันนะครับ ไม้แรกไม่ลงนะครับดึงยังไงก็ไม่ลงนะครับไม้สองนี่ก็ไม่ลงอีกนะครับ เล่นกันอย่างหนักเลยนะครับไม้สองนะครับ ไม้สามก็ไม่มีนกเข้านะครับพอไม้สี่นี่ เห็นผลเลยครับนกนะครับเรียก อืดๆนะครับ หรือเรียกบ้างนานๆเรียกทีนึงนะครับ นานๆคันทีนะครับ ก็คือมีส่วนนะครับเวลาเรา ลากมากๆเนี่ยนะครับนกมันก็จะเหนื่อยนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่ามันเหนื่อยตั้งแต่ ไม้ที่สองแล้วนะครับเพราะว่ามันอัดกันอย่างหนักเลยครับสู้กันหลายชั่วโมงนะครับนกไม่ลง นะครับ ผมก็เลยปล่อยให้มันสู้ไปเลย นะครับก็เลย มีส่วนนะครับทำให้นกนั้น เหนื่อยนะครับผมอ่ะ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับมันนกลงแล้วนะครับผม พี่น้องครับ ผมเดินมานกบินขึ้นครับ ดูครับ เจ้ามะม่วงอัดแล้วครับพี่น้อง นึกว่าเหนื่อย ครับ เนี่ยครับ นกป่าบินเข้าต้นสูงๆนี่นะครับเจ้ามะม่วงอยู่ต้นนี้นะครับนี่ นกป่าคงจะไม่เล่นนะครับเพราะว่าเจอผมแล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวคงปล่อยให้เจ้ามะม่วงเล่นซะหน่อยครับผมก่อนกลับบ้าน เนี่ยครับ ครับมีขัดนะครับนกเจ้ามะม่วงแต่ว่าไม่เยอะนะครับ เอา มาฟังนก เอ้า พี่น้องครับ บินเข้าแล้วครับ บินเข้าแล้วครับ เอาแล้ว โอ้บินขึ้นยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ นกมันขึ้นจากกินดินนะครับ ครับขัดห่างๆครับพี่น้อง ตอนนี้นกอยู่ปลายต้นเดี๋ยวผมลองถอยสักหน่อยแล้วกันนะครับผมถอยสัก ให้เล่นอีกสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวจะค่อยเอาลงนะครับ สรุปนะครับนกป่านะครับบินออกนะครับ <laughs> มันไม่สู้ เพราะมันค่ำแล้วนะครับนกจะเข้า คอนนอนแล้ว นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่านกมันบินเข้าไปมันไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะ ไปสู้นะครับเขาบินจากต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเอ้ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอานก ลงก่อนนะครับเดี๋ยวไปสรุปคลิปอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเซียนเม็ด ใส่ต้นนอนของนกไว้อย่างนั้นนะครับ อุจจาระเต็มเลยจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวรอลุ้นนะครับผมพี่น้อง สรุปคลิปเป็นยังไงเซียนเม็ดนกเมื่อกี้นี่
มันเขาอยู่ครับแต่มันเขา มันอยู่นำกันหลายตัวมันภูมิใหญ่ไหมครับ
โอ้มันเป็นพุ่มใหญ่
ครับ
ประมาณกี่ต้นอยู่นั่น
โอ้นับดีๆสิบ่80ปุ่นติครับ
โอ้มันเป็นพุ่มรวมกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
มีนกเข้ามานอนไหม
มีครับ2ตัวครับ
บินออกเมื่อกี้นี่
ครับ
โอ
แต่มัน้เขามาอีกฝั่งหนึ่งครับ
มันนอนคนละฝั่งกับที่เราใส่
ครับมันนอนต้นครับ มันก็มีห้างมีหมูก็บ่ขึ้นแล้วครับ
โอ้ มีรังผึ้ง
ครับ
เอาทำไมไม่จับเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรไปเอาแป๊บเดียว
ว้าย ของมีไรเลยครับอาจารย์
<laughs> เอาโอ้เพื่อนดาราต้องได้
โอ้ย
เอารถเบนซ์มารับไหมนี่หรือยังไง
บ่ครับมันพายางนี่ก็ได้ครับ
<laughs>
โอ้ผมไม่ยอมมือนี่
โอ้ไปแอบมีเพื่อนเป็นดาราตั้งแต่ตอนไหนไม่ทราบนะครับในเซียนเม็ดไม่บอกไม่รู้เลยนี่
บ่มันบ่มันเลย เดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวผมติดต่อให้อาจารย์
<laughs> ไม่เอาครับไม่เอา กลัวผมขาดครึ่งไม่เอาไม่เอา ผมจะขาดครึ่งไม่เอา โอ้ แยกกันตอนม.3 ใช่ไหมเซียนเม็ด
ครับ
จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
บอกครับจากตอนจบม.3 ไปแล้วก็เห็นกันบ่อยอยู่ครับเพราะว่ามันได้ผัวอยู่บ้านหนองกุงนะครับก็อยู่ใกล้กัน
โอ้ก็เห็นอยู่ครับแต่ว่าเรียนรุ่นเดียวกันเลยห้องเดียวกันตั้งแต่ม.1
ครับ
มาเลย
ครับ
นึกว่าเซียนเม็ดไปอยู่ในขบวนการด้วย
เรียน กันมาตั้งแต่ประถมแล้วครับอาจารย์
โอ้ตั้งแต่ชั้นประถมเลยครับ
ครับ
ฉายาอะไรนะเปรี้ยวอะไรนะเปรี้ยวหันศพ
เกี่ยวคนสวยนะครับ
เนี่ย <laughs> มีเพื่อนเป็นดารานะครับอ้าวเอาละครับผมพี่น้องก็เช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ก็ยืนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนเม็ด นะครับที่ ถือว่าเป็นเพื่อนดารา <laughs> ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ